คืนนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปยังตำนานสยองขวัญเรื่องหนึ่ง ที่ยังคงถูกพูดถึงกันมาหลายสิบปี ตำนานของผีปอบยายปริก เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสาน และชื่อของยายปริกก็ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้ผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ ยายปริกเป็นหญิงชราผิวคล้ำ แก่ง่อม ผมสีขาวยุ่งเหยิง ดวงตาลึกโบ มักชอบนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านคนเดียวเสมอ ชาวบ้านต่างรู้สึกแปลกๆเวลาเดินผ่าน เพราะแค่สบตาก็ดูเหมือนหัวใจสั่นสะท้าน ยายปริกแทบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้ว่าเธอจะไม่เคยทำร้ายใครตรงๆ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว ก็คือเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นรอบตัวเธอ ว่ากันว่า ทุกครั้งที่หมู่บ้านมีงานศพ หรือมีคนเจ็บป่วยหนัก มักจะเห็นยายปริกเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆ สายตาเหมือนกำลังมองหาเหยื่อ ไม่กี่วันต่อมา ผู้ป่วยคนนั้นก็มักจะเสียชีวิตแบบทรมาน บางคนชักกระตุก ตัวบิดงอ น้ำลายฟูมภาคก่อนสิ้นใจ ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แบบนี้ ชาวบ้านก็จะกระซิบกระซาบกันว่า นี่คือฝีมือของผีปอบยายปริก ตำนานเล่าว่า ปอบคือวิญญาณร้ายที่ชอบกินเครื่องในคน มันสิงอยู่ในร่างของใครแล้ว ก็จะทำให้คนนั้นมีนิสัยแปลก หิวโหยอยู่ตลอดเวลา กลางคืนวิญญาณของมันจะออกจากร่าง ล่องลอยไปหาอาหาร บางครั้งก็แทรกตัวเข้าไปในคนอื่น กัดกินตับไตไส้พุงทีละน้อย จนคนคนนั้นค่อยๆซูบซีดตายอย่างทรมาน และยายปริกก็ถูกกล่าวหามานานว่าเป็นที่สิงสถิตของผีปอบ คืนหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านเล่าว่า เขาเดินผ่านทุ่งนาเพื่อกลับบ้าน หลังจากไปช่วยงานศพญาติ เมื่อเดินผ่านใต้ต้นตาล เขาเห็นร่างยายปลิกนั่งงออยู่บนพื้น ดวงตาจ้องเขม็งเหมือนสัตว์รอเหยื่อ ปากของยายขยับเบาๆ คล้ายกำลังพึมพำมนต์คาถา และเมื่อสายลมพัดผ่าน เขาได้กลิ่นเหม็นคาวเลือดลอยมาแตะจมูก เขาขนลุกซู่วิ่งกลับบ้านทันที แต่คืนนั้นเอง ชายหนุ่มก็ป่วยหนักกระทันหัน ร่างกายร้อนเผา หอบหายใจไม่ออก เพียงไม่กี่วันก็เสียชีวิตไปอย่างลึกลับ ชาวบ้านต่างเชื่อ เขาถูกผีปอบยายปริกกัดกินจนตาย สิ่งที่น่าสยองขวัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ทุกครั้งที่มีคนตาย ศพมักจะมีร่องรอยแปลกๆ บางศพท้องแฟบลงผิดธรรมชาติ บางศพตับไตหายไปโดยไม่มีใครอธิบายได้ และสิ่งที่ชาวบ้านพูดกันก็คือ ยายปริกนั่น